กราบสบายดี สวัสดีพี่น้องปองปายเมิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าววินก็มาถ่ายความเป็นจริงให้พี่น้องได้รับชมอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าววินยืนอยู่ในสนะอ่าสนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในประเทศไทยเนาะ แล้วรอบๆข้างบ่าววินก็สิมีแต่สวนดอกไม้มีแต่ต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะที่อ่าคนไทยที่เพิ่นได้ รักษาไว้เนาะ ตัดแต่งให้เป็นเอกลักษณ์เนาะพี่น้องให้เป็นศิลปะเนาะ ในการมุมมองเนาะพี่น้องเนาะให้เป็นแบบว่าเอออยู่ใน การดูแลแล้วก็ ให้มันแบบว่างามงามหูงามตาเนาะแบบว่าแบบ อ่าแบบว่านักท่องเที่ยวมาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ ถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าประเทศไทยนี่แบบว่าเพิ่นนี่นิยมปลูกต้นไม้เดะพี่น้องเพิ่นสิบ่ตัดถิ้มนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าววินสิให้พี่น้องได้เห็นนำกันพี่น้อง กับสิ่งที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในสนามหลวงพี่น้องตอนนี้ก็ นะพี่น้องนี่ก็ข้างในมันเป็นหยัง
หึ
เป็นวังบ่
แม่นเป็นวังเป็น
เป็นวังเนาะ
วัดเป็นอิหยังเขาหั้นแหละ
อ๋อ
เจ้าเบิ่งเห็นบ่เขาจะปลูกต้นหมอกต้นไม้เด้บ่วิน
อ้อๆๆ
นี่เห็นบ่นี่
อันนี้เป็นสวนนั่งเล่น
แม่นอันนี้เป็นสวนนั่งเล่นนั่นนี่เด้ เห็นบ่นี่จะมีอ่าเขาปลูก
อ๋อ
ให้มันสวยงามให้มันงามเห็นบ่บ่วิน
อืม
จะเบิ่งเห็นบ่นี่มันบ่มีเปื้อเปื้อนเด้มันสะอาดสะอ้างเด้บ่วินเด้
แบบว่าขี้ฝุ่นบ่มีเนาะบ่บอมเนาะ
เพื่อ แม่นหม้องที่เขามาพักอาศัยเซา พักผ่อนเซาเมื่อย เวลานักท่องเที่ยวเขามาเขามาเซาเมื่อยนี่ก็ได้
อ๋อ
เข้าใจบ่ มา เบิ่งความสวยงามสิ่งสวยงาม
ประเทศไทยเนาะ
ภายในสวนอยู่ในประเทศไทยเราเบิ่งรอบๆนี่เห็นบ่บ่เว้น
อืม
งามบ่เจ้าว่า
งามได
สสำหรับบอมบานาบอกได้เลยว่างามนะบ่เว้นนะ
โอ้
เห็นบ่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละประเทศไทยพี่น้อง ต้นไม้เพิ่นก็รักษาไว้ดีเนาะ
แม่นต้นหมอกต้นไม้เห็นบ่บ่เว้น
อ๋อ เดี๋ยวบ่าววินสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อน อันนั้นเราถ่ายได้บ่
ได้เบิด ขนาดเป็นเรา
เป็นเรือนแบบ เรือนไทยเหรอเป็นบ้านเรือนไทยงามเลยเนาะ
สวนดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ในสนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยประเทศเพิ่นเมืองเพิ่นพี่น้อง อยู่ถนนก็มีแต่รถมีแต่รางเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้องเพิ่นมายืนเนาะ ใครอยากมาเที่ยวมาเล่นก็มาเล่นได้เด้อพี่น้องเด้อสวนหลวงเนาะพี่น้องเนาะ เออสนามหลวงสนามหลวงโทษทีเนาะ อยู่สนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ต้นตอกก็งามนะพี่น้อง โอ้งามมาเลยประเทศเพิ่นเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่าววินสิให้พี่น้องนี่ได้เห็นนำกันนะ ความสวยงามประเทศเพิ่นเมืองเพิ่น ว่าสิเป็นต้นไม้ต้นตอกเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นศิลปะ โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบอย่างดีเลยนะพี่น้องนะ คักหลายเนาะ ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย อืมต้นไม้ต้นตอกสวนดอกไม้ คักๆพี่น้องอยู่ประเทศไทยเนาะ โอ้ยบ่คิดบ่ฝันพี่น้องเอ้ยสิได้มาถ่ายอยู่ในจุดนี้พี่น้อง เป็นครั้งแรกของบ่าววินเลยพี่น้องเอ้ย ข้างในพุ่นน่าจะเป็นวังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นคอยดูแลความปลอดภัยนะครับผมพี่น้อง แต่ว่ายังเข้าไปบ่ได้เนาะ เดี๋ยวบ่าววินสิให้พี่น้องได้เห็น รอบๆข้างเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ใครอยากมาเล่นหรือว่าอยากมาเที่ยวเนาะอยู่สนามหลวงพี่น้องเนาะ ก็สามารถมาได้เด้อพี่น้องเด้อ งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยประเทศไทยโอ้ ออนซอนประเทศไทยเด้พี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่าววินสิบ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าบ่าววินอยากให้พี่น้องได้เห็นอ่าสิ่งที่เราบ่เคยเห็นแล้วก็อยากให้พี่น้องได้รับชม ที่บ่าววินถ่ายไปเนาะบ่าววินสิบ่ขอเว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นประเทศที่แบบว่าสวยงามนะพี่น้องนะ โอ้โฮพี่น้อง ด้านในนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่งเนาะเนาะสิเข้าทุ่มหนึ่งเนาะ ถ้าหากว่ามีงานมีการนี่พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าอยู่ประเทศไทยนี่สวนอ่าสนามหลวงนี่ คนเต็มนะครับผมพี่น้อง เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องบ่าววินได้มาถ่าย
จะให้โอกาสอีกรอบนึงไม่เก็บ
รอบๆข้างนี่ก็อยู่ด้านนอกก็เต็มด้วยอ่า สวนดอกไม้นะพี่น้องมีแต่ต้นไม้ต้นตอกเนาะ ที่เพิ่นได้รักษาไว้นะพี่น้องเนาะ
เอานะ พี่ว่าไม่เชื่อ รอบนี้กลับไปก็ไม่เชื่อพี่ต้ามันมันจะเอาหนูกูหนูนะเพราะว่ามันไปดูดวงดูดวงมา นางนี่ของตัวเองพี่เลยบอกว่าเอ๊ะคนเขาจะเอาเธอพูดก็พูดได้ เออ ใช่ใช่แล้วแล้วพี่ก็บอกว่า
ก็โอเคเนาะครับพี่น้องคลิปนี้บ่าววินถ้าหากว่าบ่าววินเว้ายังผิดพลาดประการใดเนาะบ่าววินต้องกราบขอโทษเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เนาะแล้วก็ฝากให้พี่น้องเฮานี่ช่วยกันแชร์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนในช่องวินบ่าวลาวเพื่อที่เป็นกำลังใจให้วินบ่าวลาวได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมทุกเช้าทุกแลงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าววินขอจบคำว่าทักทายสบายดีพี่น้อง
ไปถ่ายรูปไป